คุณเคยสงสัยไหม ทำไมเงินหมดเร็วทั้งที่เพิ่งได้เงินมา รายจ่ายเล็กๆน้อยๆ ถ้าสะสมทุกวันอาจกลายเป็นเงินก้อนใหญ่โดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคือเริ่มบันทึกรายรับรายจ่าย ประโยชน์คือ หนึ่ง รู้ที่มาของรายรับ สอง รู้ว่ารายจ่ายไปกับอะไร และ สาม วางแผนการออมได้ รายการ บันทึกรายรับรายจ่าย ทุกครั้งที่มีเงินเข้าหรือใช้เงินออกจดไว้ให้ครบถ้วน เมื่อสิ้นวันหรือสิ้นสัปดาห์รวมยอดดูว่าเหลือเท่าไหร่ แยกรายจ่ายเป็นสองประเภทจำเป็นเช่นอาหารค่าไฟฟ้าและไม่จำเป็นเช่นขนมแพงหรือของตามแฟชั่น เมื่อเห็นชัดแล้วว่ามีรายจ่ายฟุ่มเฟือยตรงไหน เราจะลดได้และมีเงินออมมากขึ้น เริ่มวันนี้คุณจะเห็นผลภายในเดือนแรก บันทึกรายรับรายจ่าย เรื่องง่ายๆที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ